กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องมีการวิจารณ์ป้าแจ๋วเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ในส่วนของทางป้าแจ๋วโพสต์ถึงในส่วนของทางพระเอกซันแล้วก็ทางแพรวพราวไว้แบบนี้ จากที่เพิ่นได้โพสต์ไว้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า วันนี้แม่กับป่าปี๊ไปส่งสองเต้าที่โรงเรียน ว่าซั่นพี่น้อง นั่นละก็เลยเป็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็เหน็บในส่วนของคำว่าป่าปี๊เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีในส่วนของที่เว้าถึงว่า คือบ่ให้น้องนาริตะนี่เอิ้นทางพระเอกซันว่าพี่ซัน นี่เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของทางป้าแจ๋วเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ทำไมไม่เรียกพี่ซันคะป้าแจ๋ว เหมือนน้องนาริตะเรียกเราว่าน่ารัก ตะมุตะมิดี ว่าซั่นพี่น้อง หลังจากที่ทางคอมเมนต์ท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ ก็มีในส่วนของทาง FC เข้ามาตอบเมนต์กลับทันทีบอกว่า ทำไมต้องเรียกพี่ซัน ในเมื่อเขาเป็นพ่อเลี้ยง ดีเท่าไหร่แล้วที่เขาไม่ให้เรียกว่าพ่อแทนป่าปี๊ ว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ทั้งนาริตะและน้องเกียวเขาเรียกป่าปี๊ เรียกแบบนี้น่ารักเหมาะสมดี จะมาเรียกพี่ทำไม ว่าซั่นพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาจะเรียกอะไรมันก็สิทธิ์ของเขา ชีวิตของเขาอยู่ที่ความพอใจว่าเรียกอะไรมันไม่ได้ผิดกฎหมาย ว่าซั่นว่า ปกติก็เรียกพ่อเรียกแม่กันทั่วบ้านทั่วเมือง ตามที่เห็นมา ว่าซั่นพี่น้อง จะเรียกอะไรก็ได้อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคน ว่าซั่น ทางคอมเมนต์ ทางชาวเน็ตก็เข้ามาวิจารณ์แล้วก็พูดถึง ถกถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เข้าใจว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่การที่เอาผู้ชายคนใหม่เข้ามายัดเยียด อยากให้เป็นพ่อของลูกเกินไป มันไม่เหมาะสม ว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดว่า ป่าปี๊หรือกะทิชาวเกาะกันแน่ ว่าซั่น ป๊าด แรงมากพี่น้อง บางท่านก็ว่า แซะไปก็บ่มีผลกับชีวิตเขาดอก เขาอบอุ่น เขาคงคิดว่าพวกนี้เห่าข้างบ้าน ว่าซั่นว่า ดิ้นต่อไปจนกว่าสิหลุดพ้นเด้อ ว่าซั่นพี่น้อง ทาง FC ฟาดกันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ มีในส่วนของทางคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า เป็นป่าปี๊หรือเป็นกะทิชาวเกาะกันแน่ ว่าซั่นพี่น้อง ในส่วนของที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์ดังกล่าว ไม่เพียงแค่ถกกันเรื่องคำว่าป่าปี๊เนาะพี่น้องเนาะ กะมีในส่วนของทาง FC เข้ามาคอมเมนต์ว่า คือบ่ซื้อคาร์ซีทให้น้องๆนั่งดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของน้องๆ ว่าซั่นพี่น้อง ทำไมไม่ใส่ใจเรื่องนี้เลย เป็นหยังคือพากันละเลย เทิงป้า เทิงแม่ เทิงผัวใหม่ คือบ่คิดกันแน่ ว่าซั่นพี่น้อง FC ก็เตือนหลายเทื่อแล้ว แต่เห็นนั่งรถทีไรคาดเข็มขัดให้น้องทุกที มันสิเซฟน้องๆได้จั่งใด ถ้าเกิดว่ามันมีอุบัติเหตุขึ้นมา เธอจะไม่เสียใจตลอดชีวิตหรือไง ว่าซั่นพี่น้อง เอา บาดทีนี้มีการพูดแล้วก็ถกถึงเรื่องนี้กันด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เพียงแค่ฟาดเดือดถึงป้าแจ๋วในส่วนของที่บอกว่าทำไมไม่บอกให้น้องนาริตะเรียกนางพระเอกซันว่าพี่นั่นเองพี่น้อง แต่ว่าหลายคนหลายท่านก็บอกว่าเรียกปาปี๊แทนคำว่าพ่อ มันก็เหมาะสมแล้วนั่นล่ะพี่น้อง ทาง FC ได้แสดงความคิดเห็นกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า